สวัสดีค่ะแม่ <coughs> มื้อเที่ยงนะคะ ชวนมารับประทานอาหารนะทานที่บ้านนะคะ มาดูว่าครูก้อยทานอะไรบ้าง มื้อเที่ยงเร็วนิดนึง สิบเอ็ดโมงสิบห้า เพราะว่าเดี๋ยวจะพาน้องไม่ดาไปเรียนยิมนะคะ เที่ยงครึ่งนะคะ ต้องเผื่อเวลาออกเนาะ มื้อเช้าทานไปเรียบร้อย มื้อเช้าก็คือกินโปรตีน shake นะคะ ทานโปรตีนเฟอร์ตี้ shake กับนมแพะหนึ่งกระป๋อง นมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง ใส่ Good Grain นะคะธัญพืชสามชนิดเนี่ยสองช้อนพูนๆใส่งาดำสองช้อนพูนๆนะคะ แล้วดื่มสดไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กินซุปไก่ดำตังกุยสดตุ๋นเครื่องยาจีน สดไปหนึ่งถ้วยเรียบร้อย มื้อเช้านะคะ มื้อเช้าก็ทานยาเตรียมผนังมดลูกเม็ดที่หนึ่งไปเรียบร้อยเนี่ย ทานเอสโตรเฟมเม็ดที่หนึ่ง ไปตอนเช้านะคะ ตัวยาเอสโตรเฟมตัวนี้คือทานในช่วงที่จะเตรียมผนังมดลูก คือจะเอาจริงและ จะไปใส่ตัวอ่อนและนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ที่เราบำรุงโภชนาการเนี่ยครูก้อยขอเบรกแม่ๆว่าขอสักประมาณสองเดือน ที่เราบำรุงโภชนาการบำรุงตามคัมภีร์กินวิตามินกินโปรตีนกินน้ำมะกรูดแพ็คน้ำมันละหุ่งกินดอกคำฝอยกินตามที่ก้อยแนะนำมาขอสองเดือนก่อน พอผนังมดลูกสวยไปอัลตราซาวด์มา day สิบสี่ของรอบเดือน สวยไม่สวยก็เอามาให้ครูก้อยช่วยดูได้นะคะพอครูก้อยบอกโอเคได้แม่สวยแล้วให้คะแนนแบบแปดเต็มสิบ เก้าเต็มสิบแม่ค่อยติดต่อคลินิกไปในรอบเดือนถัดไป แล้วก็แม่ก็จะได้รับยาเตรียมผนังที่มันเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์หลายคนก็เคยทานตัวเอสโตรเฟมตัวเนี้ย นะคะของครูก้อยเนี่ยคุณหมอให้ทาน สามเวลาหลังอาหารเช้าหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารเย็นแต่จริงๆเนี่ยยาตัวนี้มันไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบหลังอาหารอะไรเป๊ะอย่างเงี้ยคือเขาแค่อยากให้เรากินสามเวลาไม่ลืมนะคะแต่จริงๆคือนับช่วงห่างอ่ะให้มันได้สักประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นวันที่ครูก้อยทานหลังอาหารเช้าคือจะทานประมาณเจ็ดโมงครึ่งอาหารเที่ยงก็คือจะทานประมาณ สิบสามจุดสามศูนย์ แล้วก็จะไปทาน สิบเก้าจุดสามศูนย์ คือเว้นช่วงให้ประมาณหกชั่วโมงคือความเป๊ะของมันคือการเว้นช่วงอ่ะเพราะอะไรก็ตามที่มันเป็นพวกฮอร์โมนพวกนี้ค่ะมันจะสำคัญในเรื่องของช่วงเวลา มันก็จะทำให้ฮอร์โมนที่อยู่ในเลือดเราเนี่ยมันมีเสถียรภาพสูงแต่ว่าไม่จำเป็นว่าเอ้ยเรากินมื้อเที่ยงตอน สิบเอ็ดโมงเราก็ต้องมากินยาตอน สิบเอ็ดโมงหรอเพราะเราก็เพิ่งกินมื้อเช้าไปตอน เก้าโมงเองนะ เก้า สิบ สิบเอ็ดห่างกันสองชั่วโมงเองอันนี้คือไม่ใช่แม่นับเอาเองล็อกตัวเองว่าเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยเป็นกี่ชั่วโมงอันนี้คือเทคนิคของการกินยาเอสโตรเฟมซึ่งเป็นยาเตรียมผนังมดลูกนะ มื้อเที่ยงของครูก้อยง่ายๆที่บ้านนะคะก็คือปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะ อืมปลาทูหนึ่งตัวเพราะปลาให้กินวันละหนึ่งฝ่ามือเนี่ยตัวนี้นับเป็นหนึ่งฝ่ามือก็ประมาณร้อยร้อยกรัมหรือว่าร้อยห้าสิบกรัมนะคะข้าวเนี่ยนะคะไม่ต้องเยอะนะคะข้าวไม่ต้องเยอะประมาณหนึ่งทัพพีข้าวก็เป็นข้าวไม่ขัดสีอ่ะอันนี้เมื่อกี้ ป้าปอนป้าปอนพี่เลี้ยงน้องไม่ดาตักมาให้นานแล้ว <laughs> ข้าวเริ่มแข็งนะคะมีอะไรบ้างก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกับข้าวลูกนะคะคุณก็ทำเอง อันนี้เป็นผัดเต้าหู้นะคะผัดเต้าหู้กับถั่วลันเตาหมูสับนะคะแครอทแล้วก็ ข้าวโพดข้าวโพดอ่อนอ่านะคะอันนี้ก็มีโปรตีนสูงนะคะแล้วเมื่อกี้ซุปทานไปบ้างแล้วเป็นซุปจริงๆสั่ง อันนี้ป้าปอนทำให้น้องเมดา จริงๆสั่งเป็นเอ่อ มะระยัดไส้หมู สั่งเป็นมะระยัดไส้หมูสับแต่ป้าบอกว่ามะระไม่มีป้าก็เลยไปเอาแตงกวาไปเอาแตงกวา มาทำแทนซึ่ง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 แตงกวามันมีฤทธิ์เย็นไงมันมีฤทธิ์เย็นช่วงนี้เราเตรียมผนังมดลูกก็จะไม่ค่อยกินอาหารฤทธิ์เย็นเช่นพวกเมลอนแตงโมแตงกวา มังคุดอะไรพวกนี้ค่ะลำไยอะไรพวกนี้มันจะมีฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะเราก็จะกินอาหารที่มันค่อนข้างที่จะมีฤทธิ์อุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่กินแตงกวาเดี๋ยวก็จะแกะเนื้อหมูกินนะคะแต่มะระอย่างเงี้ยกินได้พวกมีฤทธิ์ขมมีอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไข่ไข่ปกติกินไข่วันละสองฟองอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่บำรุงไข่บำรุงผนังมดลูกก็กินวันละสองฟองไข่เป็ดบ้างไข่ไก่บ้างก็สลับสลับกันไปนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะกินไข่ลวก เพราะว่ามันสดง่ายนะคะแต่พอในช่วงที่เราใกล้จะใส่ตัวจริงๆสักประมาณสองสัปดาห์ค่ะพวกไข่ลวกเนี่ยครูก้อยก็ไม่แนะนำแล้วเพราะว่ามันไม่สุกไง มันไม่สุกนะคะไข่ลวกมันไม่สุกเราก็กลัวว่าความไม่สุกของมันน่ะจะมีแบคทีเรียนะคะแต่ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เราแบบ บำรุงไข่กระตุ้นไข่เรายังไม่ใส่ตัวอ่อนเราก็กินไข่ลวกได้เพราะว่ามันซดแล้วมันวืดลงเลยใช่ไหมมันกินง่ายใช่ไหมคะแต่ว่าเอาเป็นว่าพอใกล้จะใส่ตัวอ่อนมากๆสักประมาณเนี่ยสิบวันอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็กินที่มันสุกก็กินเป็นไข่ต้มซะดีกว่า อันนี้บอกป้าปอนไปแล้วว่าถ้าได้รับยาเตรียมผนังวันแรกเนี่ยไม่เอาไข่ลวกแล้วนะจัดมาเป็นไข่ต้มเพราะว่านี่กินยาเตรียมผนังมาวันที่สองแล้วนะคะ แต่ว่าแกลืมแกก็ทำไข่ลวกมาเพราะฉะนั้นก็ขอซดก่อนหนึ่งรอบแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่กินแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นกินไข่ต้มนะคะกินสามฟองได้ก็กินสามไปเลยแต่จริงๆเรากินโปรตีนเฟอร์ตี้วันละสองซองอยู่แล้วโปรตีนเฟอร์ตี้อะที่เรากินวันละสองซองก็ให้โปรตีนห้าสิบกรัมแหละแต่อาหารเราก็กินได้เราก็กินไปเพราะเรากินแต่อาหารที่มีประโยชน์ชากาแฟพวกนี้งดถ้าจะกินก็กินเฟอร์ตี้คอฟฟี่นะคะ เอ่อนมชานมไข่มุกคือของไม่มีประโยชน์อะเอาเป็นว่าแม่ของไม่มีประโยชน์ของทอดของมัน เนาะไขมันทรานอะไรพวกนี้แม่รู้อยู่แล้วอะ <laughs> แม่รู้อยู่แล้วว่าอะไรไม่มีประโยชน์แม่อย่าแกล้งไม่รู้ <laughs> อย่าแกล้งไม่รู้ เนี่ยเฟอร์ตี้ นะคะส่วนตัวนี้เป็นเฟอร์ตี้คอฟฟี่เนี่ยใส่เป็นถุง เวลาครูก้อยจะแบบ ไปข้างนอกอะครูก้อยจะใส่เป็นถุง กินไปแล้วหนึ่งซองเมื่อเช้าเดี๋ยวจะพกตัวเฟอร์ตี้คอฟฟี่ที่เป็นกาแฟไปด้วยติดรถไปเพราะว่าเผื่อกลับตอนบ่ายแล้วก็หิวหิวพอหิวหิวอะเราจะว่นเวอร์แล้วเราไปเห็นของในห้างบางทีไปเห็นชาไข่มุกนู่นนี่ใช่ไหม ก็ shake เฟอร์ตี้เรานี่แหละ ถ้าเราไม่ได้เอาพวกแบบนมแพะนมอัลมอนด์อะไรไปเราก็น้ำเปล่า shake น้ำเปล่าได้เลย ตัวเนี้ยครูก็ใช้กาแฟจริงๆทำ เพราะฉะนั้นจะเป็นโรบัสต้ากลิ่นจะเป็นโรบัสต้าแท้เลย แต่ว่าไปใช้วิทยาศาสตร์ไปสกัดเอาคาเฟอีนออกนะคะ เพราะว่าคนที่ติดกาแฟเนี่ย ถ้าไม่ได้กลิ่นกาแฟจริงๆ คือเราไปแต่งกลิ่นเป็นกลิ่นกาแฟเนี่ยเขาจะแบบ เขาจะรู้สึกว่าไม่ถึงอ่ะเพราะฉะนั้นครูก็เข้าใจคนที่ติดกาแฟครูก็จะใช้กาแฟแท้แล้วก็ไปสกัดเอาคาเฟอีนออก เพราะว่าสิ่งที่มันไม่ดีต่อต่อลูก หรือคนเตรียมตั้งครรภ์มันคือตัวคาเฟอีน มันไม่ใช่กาแฟนะคะ ซึ่งตัวนี้คือเป็นโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัมเหมือนเฟอร์ตี้ตัวปกติเลยค่ะ โปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็มีมัลติวิตามิน สามสิบสาม ชนิดเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือเป็นรสกาแฟแท้แต่สกัดเอาคาเฟอีนออกครูก้อยเท่าไหร่คะอายุนะคะจะ สี่สิบ แล้วนะคะ จะ สี่สิบ แล้วนี่ใส่ตัวอ่อนรอบสองอายุ สี่สิบ แล้วนะคะ ใส่ตัวรอบแรกอายุ สามสิบสี่ย่างสามสิบห้า ทิ้งช่วงมานานมากเดี๋ยวขอขอกระดกไข่ก่อน <laughs> กระดกไข่ ขอซดไข่ก่อนจะสุภาพไหมเนี่ย ปกติเราก็ยกซดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวกลัวจะไม่สุภาพ ไปแล้วลูกที่หนึ่ง จะแอคสวย จะแอคสวยไข่ตกเลย ไข่ตก <laughs> ไม่ไม่ใช่ไข่ตกแบบนั้น ไข่ลวกตก อืม ขอขอขอไม่สวยแล้วกันนะแม่นะ พอสวยแล้วมันลำบากนะ อืม อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นไข่ต้มแล้ว เพราะว่าใกล้ใส่ตัวอ่อนขึ้นมาทุกทีแล้ว ของลวกก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยรับทานละ นะคะ เป็นไงกันบ้าง ใครเตรียมใส่ตัวอ่อนอยู่บ้าง ใครใส่พร้อมครูก้อยบ้าง ครูก้อยใส่ประมาณที่ห้าที่หกตุลา เดี๋ยวกินตัวปรับ เอสโตรเจน เอสโตรเฟมของหมอเนี่ย จนกระทั่งครบ day สิบสาม ก็คือหลังจากประจำเดือนมา สิบสาม วันหมอนัดซาวผนัง แล้วก็เดี๋ยวกำหนดวันใส่ตัวอ่อนนะคะ ถ้าครูก้อยกำหนดคร่าวๆนะคะ ตามทฤษฎี เพราะครูก้อยทำ ERA test ด้วย ก็น่าจะประมาณวันที่ห้าที่หกตุลา เนาะ ใครใส่ช่วงนั้นบ้าง มาท้องพร้อมกันนะ ได้ดูแลตัวเองพร้อมครูก้อยนะ ก็จะเป๊ะเลยนะคะ <laughs> ท้องปีนี้คลอดปีมังกรนะ ท้องปีนี้คลอดปีมังกรนะแม่ อ่า ลูกปีมังกรนะคะ คนจีนเขาแบบว่าเขารอคลอดลูกปีนี้กันนะ จะเฮงเลยนะคะ แม่บอกว่า แม่เพิ่งแท้งครบไปหนึ่งเดือนนะคะ ประจำเดือนมาแล้ว ตั้งครรภ์ต่อเลยได้ไหม ขอสามเดือนค่ะ แม่ยัสมิน อย่าเพิ่งรีบนะ รีบแล้วเดี๋ยวอาจจะแท้งอีกนะคะ ขอสามเดือนบำรุงนะคะ บำรุงตามคัมภีร์ บำรุงมดลูก บำรุงไข่ด้วยนะคะ ตัววิตามินโอวาอทานได้เลย ทานตั้งแต่ตอนนี้ทานได้เลย ตัวนี้มีโฟลิกด้วย โฟลิกก็ป้องกันการแท้ง การแท้งของแม่มาจากตัวอ่อนผิด โครโมโซมผิดปกตินะคะ ซึ่งสิ่งที่มันแก้ไขได้ ป้องกันได้ก็คือการทานโฟลิกและวิตามิน บำรุงเตรียมตั้งครรภ์นะคะ วันละหนึ่งซองหนึ่งซองหนึ่งซองทานไปเลยนะคะ โปรตีนเฟอร์ตี้นะคะ ทานไปเลยวันละสองซองสองซองนะคะ เพราะว่าคนแท้งผนังมดลูกเราก็จะบางนะคะ ตัวเฟอร์ตีไนออยล์น้ำมันดีทานไปเลยวันละ สองถึงสี่ เม็ดเลยหลังแท้งให้มดลูกเราฉ่ำๆนะ อ่า แล้วก็เนี่ยกินพวกเนี่ยปลาผักนะคะ น้ำผัก น้ำผักทำ ทำกิน นี่น้ำผักครูก้อย ช่วงนี้จะเน้นไปในเรื่องของผักสีแดงเน้นเลือดบำรุงเลือดอย่างนี้บีทรูทแครอทมะเขือเทศทับทิมแอปเปิลแดงแอปเปิลเขียวมะนาว พี่เมดาพร้อมยังเมดากินมาดูตรงนี้มามาให้แม่ดูด้วยจะกิน Ferty Nine Oil โชว์ใช่ไหมน้องเมดากิน Ferty Nine Oil ครูก้อยให้ทานนะอ่าเพราะว่าเขาจะห้าขวบแล้วครูก้อยให้เขาทานตัว
นี่
Ferty Nine Oil วันละเม็ดเพราะว่ามันเป็นน้ำมันดีน้ำมันดีก็คือพวกโอเมก้าสาม อี พี เอ พวกนี้ค่ะเด็กบำรุงสมองเด็กอยู่แล้วตัวเนี้ยที่ครูก้อยบำรุงผนังมดลูกให้ฉ่ำๆนะคะครูก้อยให้น้องเมดาทานวันละเม็ดแต่ว่าเขาต้องกัดดังป๊อกนะเพราะว่าเขากลืนไม่ได้หรอกเด็กมันเม็ดมันใหญ่เม็ดมันพันมิลลิกรัมเนี่ยที่มันเป็นสีส้มคือมันเป็นสีของน้ำมันฟักข้าวน้ำมัน
ชิม
flax oil เนี่ยเมดาก็จะเคี้ยวรสชาติเป็นไงลูก
อ่ะ
อืมมันจะเป็นน้ำมันอย่างเงี้ยรสชาติก็เป็นน้ำมันเลยเป็นน้ำมันเก้าชนิดค่ะแม่ที่ส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์
น้ำจืด
ก็ออกจืดๆมันๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
แม่กินปลาทูก่อน
อืมอีอยากกินปลา
ทำไมลูกกระตาของปลามันหายอะคะ
แม่กิน
ฮะ
แม่กิน
เนี่ยลูกกระตาของปลามันหายอะเมดาเป็นเด็กที่ชอบควักลูกตาปลาทูกิน
เอาอีกข้างหนึ่งค่ะ
อืมพอแล้วหมดแล้วอีกข้างนึงครับ
อืม
หุยยังมีเหรอเนี่ยถ้าเรามากินปลาหลังเมดาเนี่ยเราจะไม่เห็นลูกตาของปลาเลย
แม่
เพราะว่ามันมีเด็กที่ชอบควักลูกตาปลากินปลาง่ายๆเนี่ยแม่เรามาหาแซลมอนไม่ได้แล้วก็ปลาทูนี่แหละค่ะไขมันดีไม่แพ้กันนะคะแต่ว่าแซลมอนโอเคมันก็จะมีน้ำมันดีเยอะกว่าโอเมก้าสามมันเยอะกว่าแต่ว่าเรากิน
ไม่แต่ว่า
fish oil ในในตัวโอวาออของครูก็อยู่แล้วช่วงเตรียมผนังมดลูกยังคงทานนะคะวิตามินโอวาออ
ถ้าเรากินปลาทูหลังเมดาค่ะเราจะกินตาปลาไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เมดากินไปหมดแล้ว
ใช่ถ้าแม่มากินข้าวหลังลูกเนี่ยแล้วถ้าในเมนูนั้นมีปลาปลาทูเนี่ยรับรองว่าแม่จะไม่เห็นตาของมัน
ทำไมอะ
มันมีเด็กที่เป็นเด็กชอบกินตาปลานี่ค่ะตัวนี้วิตามินอะไรคะน้องเมดา
ตัวนม
โออะไรคะ
โอวานม
ไม่พูดดีๆสิแม่เขาไม่กดหัวใจนะ
วะอาวะอาวะ
วิตามินโอวาออเป็นวิตามินบำรุงเตรียมมีน้อง
วะอาวะวะวะอา
หนึ่งซองก็จะมีสี่เม็ดตัวนี้คือโฟลิกแม่
วะอาวะอาวะวะ
นี่ตัวนี้คือโฟลิกสี่ร้อยไมโครกรัมตัวนี้มัลติวิตามินและแร่ธาตุน้องไม่ได้อย่าดังดิแม่คุยกับแม่คุยกับแม่แม่อยู่ยี่สิบเอ็ดชนิดอันนี้มีธาตุเหล็กไอโอดีนวิตามินดีวิตามินเควิตามิน
วะ
บี สาม วิตามินรวมอะไรทุกอย่างรวมหมดแล้วตัวนี้ fish oil เนี่ยที่ก้อยบอกว่า fish oil ที่มาจากปลาทะเลตัวนี้โคเอนไซม์ คิว สิบ เพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ไข่เพิ่มพลังงานให้กับตัวอ่อนเนี่ยนะคะกินพร้อมมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้ในช่วงเตรียมผนังมดลูกก็ยังคงทานอุ้ยนุนป้าทำอะไรเราไปดูดิอุ้ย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 อืม
ไม่เป็นไร
สดน้ำกินกับน้ำผักไปเลย ลูกเอาปลาแม่ไปไหนป้าปอนมาดูเร็ว มาเอาปลาแม่ไปไหนเนี่ย อืม เอ้าแล้วตัวเองกินไปแล้วอ่ะ
เอาไปกัดปาก
คืนแม่เลย
เอาไปกัดปาก
เฮ้ยเดี๋ยวมือขาวนะ
จะกัดปากปลา
อ่ะกินปากปลาก็เลยไป หัวปลาปากปลาสมองปลาตาปลา
มันหมด เอาวางให้แม่เลยวางให้แม่เลย
อืม ค่ะไอ้ตรงที่มันเป็น softgel อันนี้คือน้ำมันดีเก้าชนิดคือตัว Fertile Oil ตัวนี้เป็นตัวที่มาใหม่สักประมาณสามเดือนที่แล้วนะคะ product ตัวนี้นะคะเก้าชนิดค่ะน้ำมันฟักข้าวน้ำมัน flaxseed oil งาขี้ม้อนอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันเมล็ดทานตะวันน้ำมันมะกอก olive oil นะคะแล้วก็เป็น ดี เอช เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจาก น้ำมันของสาหร่าย algae oil น้ำมันงาขาวน้ำมันกระเทียมซึ่งเก้าน้ำมันนี้เป็นน้ำมันที่มีงานวิจัยมี paper จากต่างประเทศทั้งหมดว่าส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์กูก็มารวมไว้ นะคะเพราะว่าในตัว โอ วา อ เนี่ย มันจะเป็น fish oil ที่เป็นจากสัตว์น้ำมันจากสัตว์ตัวนี้จะเป็นน้ำมันที่มาจากพืชให้รับประทานวันละ สองถึงสี่เม็ด
ที่
นะคะถ้าเหมือนครูก้อยเนี่ย ใกล้จะใส่ตัวอ่อนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
No no no
ใกล้มากๆเนี่ยครูก็จะฟาดสี่เม็ดเลย
มานี่มานี่
เพราะว่าน้ำมันเนี่ยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดน้ำมันดีนะคะลดคอเลสเตอรอลนะคะลดการอักเสบลดการต้านตัวอ่อนทำให้มันมดลูกเนี่ยฉ่ำเลยผู้หญิงที่เราอายุเยอะอย่างเงี้ยอายุเยอะเนี่ยมดลูกมันจะแห้งตามธรรมชาติเพราะว่าเอสโตรเจนมันจะมันจะน้อยมันไม่ใช่สาวๆนะคะมดลูกแห้งมันก็ไม่ติดนะคะกินไปเลยค่ะสี่เม็ดฟาดไปเลยให้มดลูกมันฉ่ำๆบางคนส่งภาพผนังมดลูกให้ครูก็ดูโอเคมันหนาตัวตามเกณฑ์แหละแต่บางทีมันยังแห้งๆอ่ะนะคะก็ตัวนี้สี่เม็ดหรือว่าคนที่เตรียมกระตุ้นไข่แล้วรังไข่เสื่อม ไข่น้อยพวกนี้ค่ะเอสโตรเจนต่ำ เอฟ เอส เอช สูง เอ เอ็ม เอช ต่ำ น้ำมันดีเป็นสารตั้งต้นของการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะบางครั้งเราเราได้รับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนกระตุ้นไข่จากจากคุณหมอเนี่ยบางทีมันเป็นสังเคราะห์ร่างกายก็ยังต้องการสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเองด้วยไม่ใช่ take ที่ปลายเหตุอย่างเดียวปลายเหตุก็คือโอเคเรารับยาจากคุณหมอเราต้องฉีดยาอยู่แหละ นะคะแต่ตัวนี้มันเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนคือไขมันดีเป็นตัวสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนไขมันเลวก็ไปสร้างเอสโตรเจนเหมือนกันแต่ไปสร้างเอสโตรเจนเลวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนรังไข่เสื่อมอายุมากก็ฟาดสี่ไปเลยในช่วงที่เราเข้ากระบวนการนะคะแล้วก็ใส่ตัวอ่อนไปแล้วก็ทานสองท้องแล้วก็ทานสองเพราะว่าบำรุงสมองลูกให้นมก็ทานสองถึงสี่เพราะว่าน้ำนมก็สร้าง มาจากไขมัน ครูก็ขอฟาดสี่นะคะปกติจะแบ่งทานนะคะเป็นสองสองเดี๋ยวจะไปกินตอนมื้อเย็นอีกสองก็จะฟาดเป็นสี่เดี๋ยวขอทานมื้อเที่ยงสองก่อน แบบนี้
ถ้าเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวเล็กแกะให้
นะคะ
เสร็จแล้วคะ
เม็ดหนึ่งหนึ่งพันมิลลิกรัมเลย นะคะ
ถ้าเสร็จแล้วมาแกะให้
ทีละเม็ดก็ได้
ถือมาตามมา
ถ้าไม่มั่นใจใน ลำคอของตัวเองว่าใหญ่หรือเปล่า นี่น้ำบีทรูทแครอทมะเขือเทศทับทิมมะนาว อ๋อ ใครไม่มีเวลาทำน้ำผักก็
ป้ากินแล้ว
ผงผักเพียวเรส
สัญญา
ผงผักเพียวกรีน
กินอันนี้หนูไปเล่น
ติดบ้านผงผักเพียวเรสเนี่ยชงในน้ำเปล่าเลย บีบมะนาวสักนิดนึงใส่น้ำผึ้งชันโรงสักหน่อยนึงอร่อยมากอร่อยเหมือนที่ครูก้อย แบบนี้เลยเพราะว่าอันนี้คือผงผักเพียวเรสคือบีทรูทแครอทมะเขือเทศทับทิมเลย นะคะส่วนผงผักเพียวกรีนมันก็เป็นผักเขียวอะเนาะ alfalfa wheatgrass spirulina moringa มันเป็นผักที่เป็น superfood ตัวนี้ถ้าเรามาชงในน้ำเปล่ามันก็จะมีกลิ่นของผักนิดนึงถ้าบางคนที่อยากจะไม่อยากได้รับกลิ่นผักเขียวเลยบางคนกินผักไม่ได้เลยจริงๆชงในนมอัลมอนด์ สองช้อนชงลงไปในนมอัลมอนด์หนึ่งกล่อง มัทฉะ green tea เลยแม่รสชาติเหมือนชาเขียวเลยอร่อยเด็ดมากนะป้าปอนเอาเอานมอัลมอนด์มาให้กล่องนึงค่ะกับกับแก้วเดี๋ยวครูก้อยชงให้ดูเป็นมัทฉะที่ครูก้อยเพิ่งเจอเพิ่งเจอเมื่อสามเดือนที่แล้วว่าชงแบบนี้อร่อยเพราะตัวเองเนี่ยไปชงในใส่ในน้ำผักผลไม้ปั่นอยู่ตลอดแล้วก็บางทีก็ชงกับน้ำเปล่าเฮ้ยชงในนมอัลมอนด์อร่อยกว่า ชงในนมอัลมอนด์อร่อยกว่า กินเต้าหู้ก่อนนะคะ เมล็ดฟักทองนะคะเมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือ ยังคงทานปกติก็เอามาโรยข้าว มาโรยข้าว ทานไปคู่กับข้าวเลยเป็นข้าวธัญพืชหรือถ้าคนขี้เกียจเคี้ยวก็ไปปั่นกับโปรตีนเฟอร์ตี้ซื้อเครื่องปั่นหรือบางทีก็ นั่งดูทีวี ดูข่าวเพลินๆเคี้ยวเพลินๆตัวนี้วิตามิน อี สูง
ไปนั่งรอ
มันลดการแท้งในระยะเริ่มต้น ซิงค์สูงด้วยนะคะดูแลในเรื่องของระบบรังไข่ นะคะ
มาแล้วนี่ไม่ได้หรอกป้าบอกเลยป่ะน่ากินอ่ะ
ต้องรีบแล้ว
ไปหรอแล้วไปนั่งใส่รองเท้าไปเลยนั่งเลย
ต้องรีบแล้ว
รองเท้าให้กิน ไปนั่งใส่รองเท้า
อยากให้ไข่ฟองโตๆทานอะไรทานโปรตีนเฟอร์ตี้ค่ะ คือจริงๆต้องทานตามคัมภีร์ทุกอย่างนะมันไม่ใช่ว่าเราจะไปเน้นแค่โปรตีนอย่างเดียวเราต้องกินให้ครบห้าหมู่ซึ่งคัมภีร์ของครูก้อยมันรวบรวมมาแล้ววิตามินบำรุงไข่โอเวอร์ออลวันละซอง เฟอร์ติไนออยล์สองเม็ด โปรตีนเฟอร์ตี้สองซองขั้นต่ำ แล้วไปกินแบบปลากินไข่ อะโวคาโดถ้าเรารู้สึกว่าเรากินปลากินไข่กินอะโวคาโดกินธัญพืชตามที่ในท้องตลาดเรา ในชีวิตประจำวันเป็นอาหารจริงๆไม่ได้ก็อัดเฟอร์ตี้สามซองโปรตีนนี่แหละทำให้สร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ น้ำมะกรูด เพราะบางทีเรากินโปรตีนเข้าไปแต่ blood ไม่ flow ไม่ได้นำอาหารเข้าไปเลี้ยงบริเวณรังไข่น้ำมะกรูดมันทำให้ blood flow และมันลดไข่ฝ่อ หรือบางคนที่มาจากไข่ไม่โตเพราะตัวเองมีปัญหาภาวะ พี ซี โอ เอส พี ซี โอ เอส ก็คือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบพวกนี้ไข่จะไม่ค่อยโตไข่ใบเล็ก ซึ่งตัวที่จะไปช่วยเรื่องของภาวะ พี ซี โอ เอส หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบซึ่งมันทำให้ไข่เราใบเล็กเนี่ย มันคือน้ำมะกรูด สารในน้ำมะกรูดมันจะเยียวยา พี ซี โอ เอส และลดระดับน้ำตาลในเลือดพวกที่ไข่ไม่ค่อยโตส่วนใหญ่เป็นพวกที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง มีภาวะค่อนข้างมีภาวะดื้ออินซูลินไม่ใช่ไม่ถึงขั้นต้องเป็นเบาหวานนะคะ มันก็จะไปทำให้เกิดฮอร์โมนเพศชายสูง พอฮอร์โมนเพศชายสูงไข่ไม่ค่อยตก ไข่ไม่ตกมันก็ไม่โต นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆต้องทานร่วมกัน แต่เน้นอัดโปรตีนเป็นสามเนาะ อืม เดี๋ยวชงอันนี้ให้ดู ชงผงผักให้ดู
ถ้าเป็นสี
อืม
แต่ว่าน่าจะน่าจะ
อัลมอนด์
ที่เป็นแบรนด์นอกถึงจะไม่มีทั้งสี่
แต่จริงๆเวลาเราเช็คโปรตีนเฟอร์ตี้อะแม่ เราจะใส่ผงผักอัดลงไปในโปรตีนเฟอร์ตี้เลยก็ได้นะ ให้เหมือนเราก็ได้กินผักนะคะ ไม่ต้องชงแยกอย่างนี้ก็ได้ แต่นี้จะชงให้ดูว่า มันเป็นมัทฉะยังไง เมื่อกี้นะ นมอัลมอนด์หนึ่งกล่องนะ จะเป็นนมแพะก็ได้นะคะ แล้วก็ เพียวกรีนนะคะ ผงผักเพียวกรีนนะคะ เป็นผงผักสีเขียว ระดับ superfood ได้แก่ alfalfa wheatgrass spirulina และมอริงกานะคะ พืชผักเหล่านี้นะคะ มีคลอโรฟิลล์สูงนะคะ ซึ่งคลอโรฟิลล์พวกนี้ค่ะจะไปทำให้นะคะ วงจรการตกไข่ปกตินะคะ ชะลอรังไข่เสื่อม ลดค่าฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ซึ่งเป็นค่าฮอร์โมนรังไข่ที่เสื่อม นะคะ แล้วก็ดีท็อกซ์ระบบเลือดนะคะ ไปจับออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ ทำให้เลือดเราสะอาดนะคะ ทานตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่ ช่วงเตรียมผนังมดลูกได้ได้เลยนะคะ ให้ทานวันละสองซอเอ่อสองช้อนแบบนี้ค่ะ หนึ่งช้อน สองช้อน นี่ นะคะ เป็นผงผักออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.นะคะ จากธรรมชาติ เปิดแล้วปิดซิปให้สนิท มีซิปสองชั้น แล้วก็แช่ในตู้เย็น เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนนะคะ อยู่ได้ประมาณหกเดือนในตู้เย็น เนี่ยค่ะ ชง อืม ผักใส่นมนะ เออ อันนี้ก็ได้ อุ้ย ไม่เสียแล้วเหรอ ไม่ได้ทำตกเสียแล้ว จริงๆตัวนี้เป็นตัวปั่นเร็ว ปั่นแรง แป๊บเดียวก็ละลาย ผักใส่นม เนี่ย ได้ละ ผักใส่นม ก็กินผักเหมือนเรากินผักเป็นกิโลเลยค่ะ นะคะ โอ้โห และรสชาติเนี่ยเหมือนมัทฉะกรีนทีเลยค่ะ <laughs> รสชาติเหมือนชาเขียวคั่วเลยค่ะ
อะไรรสชาติชาเขียวคั่ว
อันนี้ค่ะ แม่ค้นพบวิธีการทานเพียวกรีนให้อร่อยอะลูก
คืออะไร คืออะไรอ่ะ
คืออะไรคะ
คืออะไรคะ
มาดูซิ ผงผักเพียวกรีน สองช้อนไปชงกับนมอัลมอนด์สูตรไม่หวาน หนึ่งกล่อง แล้วหน้าตาก็จะออกมาเหมือนมัทฉะกรีนที เหมือนชาเขียวคั่วเลยลูก
อยากขี่เรือ
เออ ชิมได้อะ แล้วลูกลูกเคยกินชาเขียวเหรอ
มันไม่เคยกิน
เออลูกไม่เคยกินเพราะแม่ไม่ให้กินชาเด็กกินไม่ได้มีคาเฟอีน เนี่ยประมาณเนี้ยชาเขียวคั่วเมื่อกี้ไปแล้วนะสองนะอีกสองไว้กินตอนเย็น อันนี้เดี๋ยวพกไปกินในรถนี่ละพร้อมยังคะ
อังอังอัง
เดี๋ยวแม่ขอหม่ำหม่ำข้าวต่อ ขอกินปลาก่อน ไปก่อนนะแม่ขอกินก่อน ขอหม่ำก่อน
แม่กินสี่เม็ดเลยนะ
สเปิร์มมีแค่ห้าล้านตัว ก็ต้องบำรุงสเปิร์มค่ะมีเซตบำรุงสเปิร์มทานวิตามินบำรุงสเปิร์ม เอ็ม ซี อาร์ เดี๋ยวป้ารบกวนนิดนึงนะคะ ช่วยหน่อย มีวิตามินตกตอนนี้ค่ะผู้ชายให้ดู ผู้ชายทานตัวนี้ค่ะ เอ็ม ซี อาร์ เป็น zinc nano เจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมแล้วก็เป็นวิตามินต่างๆนะคะ สิบกว่าชนิด L-arginine zinc วิตามินซีโคเอนไซม์ คิว สิบ วิตามิน บี สาม นะคะวิตามิน E หนึ่งพันสองร้อยสิบ ไอ ยู บี หก บี สิบสอง นะคะ บี หนึ่ง บี สอง บี เก้า โฟลิกก็ยังช่วยเรื่องสเปิร์มนะคะทุกอย่างที่ใส่นี้คือมีงานวิจัยหมดเลยว่าช่วยเรื่องสเปิร์ม นะคะพระเอกของเขาคือ zinc nano สูงถึงเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมนำเข้าจาก ยู เอส เอ นะคะภายใต้ลิขสิทธิ์ไฮโดรเจน ตัวนี้บอกเลยว่าในท้องตลาดไม่มีนะคะ เขาจะใส่ zinc ทั่วไปกันอันนี้มันนวัตกรรมค่ะ zinc nano นะคะ วันละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งเม็ดสามเดือนก่อนไปฉีดเชื้อก่อนไป เอ่อเก็บเชื้อทำ ICSI คนท้องปล่อยท้องธรรมชาติก็บำรุงไปเรื่อยๆ หาสเปิร์มห้าล้านตัวนี้ไม่ต้องคิดถึงปล่อยธรรมชาตินะคะ ไปทำ ICSI สถานเดียวเลยนะคะ IUI ก็ไม่ไม่ผ่าน นะคะถ้า ในช่วงที่ใกล้จะเก็บเชื้อนะสักประมาณหนึ่งวีกินสองเม็ดเลยนะคะ หลังแผงเป็นแบบนี้สองเม็ดสองเม็ดเลยตัวนี้ผลพลอยได้ที่คุณพ่อพ่อชอบกันมากไม่รู้คุณพ่อชอบหรือคุณแม่ชอบ นะคะ ก็คือในเรื่องของเพิ่ม อารมณ์รักค่ะ ตัวซิงค์นาโนมีงานวิจัยบอกเลยนะคะนอกจากบำรุงสเปิร์มแล้วมันยังเพิ่มอารมณ์รักด้วยนะคะมีความสุขในขณะที่เรา มีร่วมกันนะคะเพิ่มเพิ่มเพิ่มความสุขของครอบครัวนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวอ่ะพูดง่ายๆนะคะแต่อย่างเป็นธรรมชาตินะอันนี้ไม่เชื่อก็ไปสอบถามคุณแม่ๆที่เขาซื้อให้คุณพ่อทานบางคนเนี่ยก็คือมีลูกไปเรียบร้อยแล้วก็ยังซื้อให้พ่อทานค่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าหวังผลลัพธ์อื่นนะคะเม็ดแดงๆที่เป็น softgel ก็คือตัว Ferty nine Oil ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Ferty nine Oil Ferty nine Oil น้ำมันดีป้าปอนหยิบ Ferty nine Oil เมื่อกี้มาให้หน่อย อืม น้ำมันดีนะคะน้ำมันดี อืมน้ำมันดีตรงนี้ค่ะ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันก็จะมี สาม สามแผง สามสิบเม็ด นะคะ ครูก็ให้ทานวันละ สองถึงสี่ เม็ด นะคะ ถ้าเราทานสองก็ทานได้ สิบห้า วัน นี่คือตัว เฟอร์ติไนออยล์ น้ำมันดีเก้าชนิด เนาะ ต้องไปแล้วนะ แล้วก็ของผู้ชายเมื่อกี้กินโปรตีนเฟอร์ต้าด้วย นะคะ กิน zinc เสร็จแล้วก็กินเฟอร์ต้า เนี่ย ผู้หญิงอะเขากินเฟอร์ตี้ ผู้ชายเขากินเฟอร์ต้า มันเป็นเวย์โปรตีน เอ่อ ที่บำรุงสเปิร์มนะคะ เนี่ย มีทั้ง zinc zinc ตัวนี้คนละ คนละตัวกับ zinc ตัวนี้นะคะ zinc ตัวนี้เป็น zinc นาโน zinc ตัวนี้คือ zinc ทั่วไป โสม ถั่งเช่า เห็ดหลินจือกระชายดำหอยนางรม สารสกัดจากไลโคปีนจากมะเขือเทศ เนี่ย ผู้ชายกินวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง นะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อและยังบำรุงสเปิร์มด้วย นะคะ ไม่กินเวย์เปล่าๆนะ กินเวย์แล้วให้ลงไปถึงสเปิร์มด้วย แล้วก็ผู้ชายให้กินตัวนี้ด้วยค่ะ สเปิร์ม สองถึงสี่ เม็ดเหมือนกัน เพราะว่าน้ำมันดีเนี่ยมีผลต่อการสร้างสเปิร์ม แล้วก็ฮอร์โมนที่สมดุลเหมือนกัน ผู้ชายก็กิน แต่ถ้าหนักๆเนี่ยแนะนำตัวรากปลาไหลเผือกด้วยนะคะ มันเป็นสมุนไพร แต่ตัวเนี้ยขมมาก ต้องต้ม ต้มกินนะคะ แต่ตัวนี้งานวิจัยเยอะมาก งานวิจัยกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ฉบับ ตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ของอเมริกาไปแล้ว อเมริกาเขาไปอัดแคปซูลขาย แต่ว่าจริงๆอ่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ผลจริงๆอ่ะ คือต้มกิน ต้มกินแบบชาวบ้านที่เขากินกันเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้เด็ด นะ ไปแล้วนะ ไปก่อนนะ อย่างน้อยต้องกินปลาทูก่อนให้หมดก่อน เดี๋ยวลูกไปเรียนไม่ทันนะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกินอะไรยังไงบ้างนะแม่ <laughs> บ๊ายบายนะคะ